ครับต่อไปนี้เราก็จะสาธิตวิธีการทำชาเขียวไว้ทานเองนะครับน้ำชาเขียวนะครับวันนี้เราจะสาธิตโดยการต้มชาเขียวบนเตาอ่าเราเรียกว่าเตาที่เราใช้แกลบมาทำแก๊สนะครับเราก็จะเอาแกลบใส่ไปในกระบอกนี้ แล้วก็วางลงในเตา นะครับหลังจากนั้นเราก็จะจุดกระดาษ นะครับ วางลงไป แล้วเราก็จะวาง ครอบลงไปนะครับ จุดไฟเสร็จแล้วก็ฝาครอบวางลงไปนะครับแล้วเราก็เอาหม้อตั้ง นะครับเติมน้ำลงไปสมมติว่าถ้าเราจะเติมน้ำเราอยากจะทำชาเขียวกินสัก หนึ่งลิตร นะครับ อันนี้ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็เทน้ำลงไปในหม้อนะครับ แล้วก็ปิดฝา นะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ จะตั้งน้ำจนกระทั่งเดือด นะครับ ซึ่งเตาแก๊สพลังงานแกลบเนี่ยก็จะให้ความร้อนที่เร็วแล้วก็สูงมากนะครับเราตั้งเพียง สองถึงสาม นาทีน้ำหนึ่งลิตรก็เดือดแล้ว นะครับ อุปกรณ์ในการทำชาเขียวนะครับเราก็จะมีใบชา ท้องตลาดทั่วไปนะครับ มีน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็มีกลิ่นสังเคราะห์นะครับกลิ่นพวกนี้เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะซึ่งมันจะมีออย นะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ทำขนมนะครับ อ่าพอหลังจากน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะ ใส่ใบชาลงไป นะครับตะกี้นี้น้ำหนึ่งลิตรเราก็จะใส่ใบชาลงไปประมาณนี้พอนะฮะใส่เยอะอ่าก็จะทำให้ ออกรสขมและฝาดนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราใส่ใบชาไปแล้วเราก็จะใส่กลิ่นลงไป นะครับ กลิ่นเราอยากกินกลิ่นมะลิกลิ่นใบเตยนะครับเราก็ใช้ฝาของมันเนี่ยตวงใส่ลงไป นะครับ อ่าสมมติว่าตะกี้นี้เป็นกลิ่นใบเตยนะฮะตอนนี้เราก็ใส่กลิ่นมะลิไปนิดนึง นะครับ ถ้าอยากให้หอมเยอะขึ้นอีกอ่าเติมด้วยสตรอเบอรี่ไปอีกหน่อยก็ได้ นะครับอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับอยากจะเอากินอะไรเราก็ใส่ไป นะครับแล้วเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำตาล ความหวานก็ตามเราชอบนะครับอยากกินหวานก็ใส่เยอะหน่อย นะครับ นะครับ แล้วเราก็ตักชิมดู นะครับความหวานความหอม โอเคเลยครับนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับการทำชาเขียว หลังจากนั้นเราก็กรองเอากากออกนะครับก็เอาน้ำมาใส่ในขวด นะครับ ใส่ขวดไว้แช่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นการทำชาเขียว ทานเองนะครับอันนี้ก็คือหลังจากที่เย็นแล้วเราก็มากรอกใส่ขวดนะครับ แล้ววันนี้เนี่ย เราจะเพิ่ม เรื่องชาเขียว ผสมด้วยมะนาวด้วยนะครับ นั้นเราก็ชาเขียวมา ใส่ลงไปในแก้ว นะครับ แล้วเราก็จะผ่ามะนาว นะครับ อันนี้เป็นมะนาวยักษ์นะ <laughs> แต่อันนี้เป็นมะนาวไร้เม็ดเอามะนาวไร้เม็ดก่อนละกันมะนาวไร้เม็ดนี่น้ำเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ไร้เม็ดตาฮิตินะครับไม่มีเมล็ดเลย นะครับ แล้วก็เอามะนาวบีบใส่ลงไปในชาเขียว นะครับ อลองชิมสิครับ สุดยอดนะครับ ท่านผู้ชมลองเอาไปทำทานดูนะครับฉะนั้นชาเขียวถ้าเราทำทานเองเนี่ยอย่างหนึ่งลิตรเนี่ยเราก็จะลงทุนเพียง
อืม จริง
ไม่กี่บาทนะครับเราก็เอา
ชามะนาวเลยนะ
ๆอืมของเขาดีจริงๆ
ไว้สำหรับ รับแขก
เหมือนมาก
ใครไปใครมาหรือไว้ทำทานเองนะครับต่อไปนี้เราทานทานเองนะครับ
อืม
ลองทำดูนะครับ
อืม
ครับผม
ของเขาดีจริงๆ